ได้ เห็นจะได้ติดค้างอะไรไว้ยังไงเดี๋ยวผม ตอนนี้ก็ซางานลงบ้างผมพัฒนารถไฮบริดนะครับ ก่อนที่จะเป็นรถไฮบริดเราต้องรู้จักกล่องสตาร์ทก่อน ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมการสตาร์ทนะครับเป็นสตาร์ทมัดนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เห็นมันกล่องเล็กๆแต่ผมอัดแน่นไปด้วย MOSFET คุณภาพนะครับ ก็การรับประกันว่าแรงกว่า ความแรงหมายถึงกำลังเยอะนะครับ วงจรภายในที่ผมจะมาอธิบายให้ฟัง นี่ครับถ้าใครสนใจศึกษามันก็ไม่ได้มีอะไรมาก Hall sensor อ่านค่า Hall sensor เข้าบอร์ดแล้วก็ไปเข้า IC IRL 2101 2104 ก็ได้แล้วก็ไปที่ HY ควบคุมมอเตอร์ตัวนี้ครับผมจะลงลึกให้ก่อนแต่ตอนนี้เรามาดูการทำงานของมันก่อน ตอนนี้ทำไมต้องมีรีเลย์ผมเอาไว้เบี่ยงไฟให้มาชาร์จแบตนะครับ สำหรับที่จะติดตั้งแผ่นชาร์จนะครับ เวลาก็จะมีแค่ปุ่มสตาร์ทพอกดปุ่มสตาร์ทกล่อง controller ตัวนี้จะสั่งงานมามอเตอร์ตัวนี้ มาไอ้มัดไฟนี้ พอเราหยุดสั่งงานมันก็จะ ทำหน้าที่ มัดไฟ3เส้นนี้ก็จะวิ่งเข้าแผ่นชาร์จ3เส้นนี้ แล้วก็จะมาออกขั้วบวกขั้วลบเป็นแผ่นชาร์จระบบชาร์จ3เฟสนะครับผมจะลองให้ดูนะครับ ผมก็ได้ต่อบวกลบไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะถอดออกสตาร์ทแต่มันก็ได้นะครับเอาวงจรชาร์จนี้ออกก็ได้ ก็จะต่อแค่บวกลบ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทสตาร์ทให้ติดเลยดีกว่า ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ อันนี้รถคันนี้แปลงหัวฉีดนะครับของแปลงหัวฉีด เดี๋ยวเรามาเล่ากันใหม่เยอะเลยเนี่ย ทุกอย่างมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับวันนี้เอาแค่สตาร์ทมัดก่อนผมจะสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับว่า แล้วก็จะมีไฟใช่ไหม ไฟกลับเข้ามาที่ บวกลบ3เส้นนี้ที่ออกจากมัดไฟจะมาเข้าแผ่นชาร์จ3เส้นนี้ นะครับก็จะกลายเป็นระบบชาร์จนะครับ อันนี้รอบเดินเบายังได้8โวลต์นะครับบิดนิดเดียว ก็จะได้ไฟเยอะเพราะว่าไฟ3เฟสมันแรงอยู่แล้วครับ ผมจะดับก่อนนะครับแล้วเรามาคุยกันแล้วผมจะเอาแค่กล่องเนี้ยสตาร์ท แค่กล่องนะครับไม่ต้องใช้ระบบแผ่นชาร์จก็จะได้เห็นภาพกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งทำเพราะคลิปไม่เกิน5 นาที จะรีบถอดนะครับ เดี๋ยวไปไกล ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสั่งงาน ตัวนี้จะเป็นสั่งงานนะครับ ถอดนี้ออกไปเลยระบบชาร์จ โอ้ยนี่เป็นระบบชาร์จ เป็นระบบชาร์จเราถอดออกไปก่อน เราให้เหลือแต่กล่องนะครับ ให้เหลือแต่กล่องควบคุม
อันนี้
ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่เจ็บ4 นาที
เดี๋ยวผมจะต่อคลิปให้นะครับเพราะว่าดูคลิปแล้วจะเลย5 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงสอนให้เลยนะครับโอเคครับ
ยัง
เดี๋ยวลง อ้าวเดี๋ยวผมต่อให้ครับพอแค่นี้ก่อนครับคลิปนี้เดี๋ยวผมต่อให้